ครับเมื่อสักครู่ เราก็ไปที่ปอทนะครับแต่ว่า พนักงานสอบสวนปอทก็แนะนำว่า กำนันเป็นเจ้าพนักงานก็ อยู่ในอำนาจของกองบังคับการป้องกันและปราบปราม การทุจริตและไม่ชอบนะครับเนื่องจากว่า เรื่องนี้ทางผู้ร้องได้ร้องไว้ทางอำเภอแต่ว่า ห่วงเวลาของทางอำเภอเนี่ย ไม่ทันเมื่อกี้ทาง ปอทก็แนะนำว่าให้มาที่กองบังคับการสามปเพราะที่นี่จะใช้เวลาแค่ ไม่เกินสามสิบวัน ก็รวบรวมหลักฐานได้นะครับ
โอเค
ก็เลยผมก็เลยจะพา ผู้ร้องเนี่ย
ครับ
ไปพบกับพนักงานสอบสวน กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตไม่ชอบครับ
ครับเชิญครับ
อ่า
เอาไปถ่ายได้ปะ ข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างนอกผล เราเราถ่ายช่องนี้ออกไป